ว้าไปอยุธยาเผื่อจะเจอพรหมลิขิตบ้าง
เดี๋ยวที่อัพไอจีคืออะไรแม่เอาพรหมลิขิตอะไรอีก
ว่ายังไม่ได้อัพไอจีเลยจ้ะ
โทษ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  ที่เห็นเต็มไอจีเลยอ่ะคืออะไร
อย่าให้แม่ต้องพูด ชมพู่ขอแซวแอฟทักษอรถึงหนุ่มที่เปิดวาร์ปภาพวันเกิด งานนี้เขินไปไม่ถูกถึงกับเดินหน้าแดงหนี ต้องบอกเลยนะคะว่าตั้งแต่พระเอกหนุ่มสุดฮอตนนกุลนะคะหรือว่าชานนท์สันตินธรกุลออกมาเปิดใจยอมรับแบบแมนๆนะคะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังคุยอยู่กับพี่แอฟและเป็นคนเดียวเท่านั้นที่ผมคุยด้วยแต่ยังไม่ได้ใช้สถานะแฟนหากเลื่อนสถานะใช้คำว่าแฟนขึ้นมาระยะเวลาจากคำว่าแฟนไปถึงภรรยาติดจรวดแน่นอนแน่นอนว่าด้านคุณพี่คนสวยแอฟทักษอรนะคะถูกจับตามองว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะพัฒนาความสัมพันธ์จากคนคุยไปสู่แฟนสักทีหลังจากที่หนุ่มนนกุลนะคะออกมาสารภาพว่ากำลังจีบแล้วก็คุยกันอยู่เรานะคะจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง มาพักหลังๆนะคะจะเห็นทั้งคู่เนี่ยขยันเสิร์ฟโมเมนต์หวานผ่านสื่อนะคะออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินแบบไม่ต้องพักอย่างต่อเนื่องนะคะเรียกว่าเขาเนี่ยก็ขยันจีบหวานผ่านสื่อกันจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการโพสต์อวยพรวันเกิดด้วยโมเมนต์ภาพคู่ที่ไปทานอาหารด้วยกันนะคะหรือว่าจะควงกันฉลอง birthday ย้อนหลังกับแก๊งเพื่อนสนิทด้วยการเสิร์ฟภาพเซตคู่นะคะให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินแล้วก็ยังจะขยันปล่อยโมเมนต์เสิร์ฟความหวานรัวๆผ่านอินสตาแกรมจนทำให้คนเนี่ยอิจฉาวาสนาแม่แอฟกันทั่วหน้าเมื่อหนุ่มนนกุลนะคะโพสต์ภาพถอดเสื้อโชว์ซิกแพคลงโซเชียลเผยภาพหน้าท้องเป็นลอนๆนะคะจนคุณพี่คนสวยแอฟทักษอรเนี่ยต้องเข้ามายื่นใบสั่งนะคะด้วยการส่งอีโมจิมองบนแล้วก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยแห่แซวว่าแม่มองบนแม่ไม่ปลื้มแหมแหมแหมพบคนห่วงแล้วหนึ่งอัตราค่ะและทำเอาแฟนๆนะคะฟินแบบไม่ต้องพักอีกแล้วเมื่อหนุ่มนนกุลนะคะออกมาหยอดหวานคลั่งรักติดจรวดห้านาทีหยอดหวานสื่อใจถึงคุณพี่คนสวยนะคะโดยการโพสต์ภาพตัวเองพร้อมกับแคปชั่นว่าเริ่มหนาวๆแล้วใส่เสื้อดีกว่า Let's wear some shirt now ด้านคุณพี่คนสวยนะคะก็เข้ามา reply กลับอย่างไวนะคะว่าอยู่ๆก็หนาวเนอะงานนี้นะคะแฟนๆเนี่ยถึงกับเข้ามาแซวนะคะว่าหลังจากได้ไปเตือนรอบแรกก็หนาวไม่มีสาเหตุรีบใส่เสื้อเลยเนอะแบบนี้เนี่ยเขาได้อาการของคนคลั่งรักไม่มีแผ่วค่ะนนกุลและล่าสุดนะคะด้านแม่ชมพู่อารยานะคะถึงกับแซวออกรายการสามแซ่บนะคะเมื่อวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาที่คุยกันเรื่องอยากให้ว้าพาไปอยุธยาไปเจอพรหมลิขิตบ้างแม่ชมพู่นะคะทักขึ้นมาทันทีว่าเดี๋ยวก่อนนะพรหมลิขิตอะไรยังต้องเจออะไรอีกแล้วที่อัพไอจีคืออะไรแม่ต้องรอพรหมลิขิตอะไรอีกฮะแอฟนะคะถึงกับยิ้มแล้วก็เดินหนีพร้อมกับบอกว่าแม่ชมผิดคนแล้วยังไม่ได้อัพไอจีเลยค่ะแม่ชมนะคะบอกต่อว่าโทษโทษโทษที่เห็นเต็มไอจีเลยอ่ะคืออะไรแอฟนะคะก็บอกว่าอันนั้นเนี่ยคนอื่นอัพแม่ไม่ได้อัพพ่อหนุ่มแซวต่อนะคะว่าหน้าแม่ดูมีความสุขมากนะแม่ชมบอกว่าไม่ต้องวาร์ปแล้วนะงานนี้นะคะก็ทำเอามามีแอฟเนี่ยคือหน้าแดงถึงกับไปต่อไม่ถูกต้องเดินหน้าแดงหนีกันเลยทีเดียวค่ะ
สำคัญ อยากให้พาพวกเราเนี่ยว้าไปอยุธยาเผื่อจะเจอพรหมลิขิตบ้าง
เดี๋ยวก่อนนะพรหมลิคงพรหมลิขิตอะไรยังต้องเจออะไรอีกแล้วที่อัพไอจีคืออะไรแม่
ไม่ได้อัพ
วันเกิดวันเกิด
ฮะ
วันเกิด
จะมาขอพรหมลิขิตอะไรอีก ฮะ
นี่หน้าแดงกว่าเสื้ออีกนะเนี่ย นี่หน้าแก้มแดงกว่าเสื้อเลยอะ
แม่ชมแม่แม่ชมผิดคนแล้วเพราะว่ายังไม่ได้อัพไอจีเลยจ้ะ
โทษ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  พี่เห็นเต็มไอจีเลยอ่ะคืออะไร
อันนั้นคนอื่นอัพแอฟไม่ได้อัพ
แต่ใบหน้าดูมีความสุขมากนะ
อยากไปอยุธยาแล้วพ่อ
ไม่ต้องวาร์ปแล้วนะ แหม
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ